ตอนที่ 24 จี้หนิงระเบิดพลังที่แท้จริง ทันใดนั้นระหว่างคิ้วของจี้หนิงพลันขมวดเข้าหากัน เหตุใดกระบี่อุดรทมิฬในตำหนักม่วงของข้าจึงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงถึงเพียงนี้ล่ะ เขารีบส่งเทพสำนึกเข้าตรวจสอบภายในตำหนักม่วงของตนเอง ซึ่งมีสมบัติวิเศษสารพัดชนิด รวมถึงกระบี่อุดรทมิฬล่องลอยอยู่ภายใน และพบว่าพลังงานแห่งความตาย สีแดงเลือด และพลังแห่งความแค้นสีเทา เข้มจำนวนมากมาย มหาศาลกำลังหลั่งไหลจากภายนอกเข้าสู่ตำหนักม่วงของเขา กระบี่อุดรทมิฬซึ่งผ่านพิธีกรรมโลหิตเทพอสูรหลอมสัตราทั้งสามเล่มกำลังดึงดูดพลังงานทั้งสองชนิดเข้าไปภายในด้วยความกระหาย อยากจนตัวกระบี่สั่นระริก ดูเหมือนว่าพลังงานแห่งความตายและความเคียดแค้นของสัตว์อสูรทั้ง9ตน จะเข้มข้นและมากมายกว่าของปรมาจารย์หมื่นสำแดงที่เป็นมนุษย์สองคนก่อนหน้านี้มากนัก จี้หนิงเข้าใจในทันที อาวุธคู่มือที่ผ่านพิธีกรรมโลหิตเทพอสูรหลอมสัตรา สามารถดึงดูดได้เฉพาะพลังของบุคคลที่ตายใต้น้ำมือของผู้เป็นเจ้าของโดยตรงเท่านั้น สำหรับผู้ฝึกฝนที่ไม่มีอาวุธวิเศษคอยช่วยดูดซับ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานเพียงใด พลังงานด้านลบเหล่านี้ก็จะยังคงอยู่ และพอกพูนติดตัวผู้ลงมือสังหาร จนเกิดเป็นลักษณะอันพิเศษเฉพาะขึ้น ยิ่งลงมือสังหารชีวิตไปเป็นจำนวนมากเท่าใด ก็ยิ่งมีจิตสังหาร และพลังอันชั่วร้ายเปล่งออกจากร่างอย่างรุนแรงมากเท่านั้น และถึงแม้จะมีกระบี่อุดรทมิฬคอยช่วยดูดซับเอาไว้แล้ว หากทว่าพลังงานอันชั่วร้ายก็ยังคงหลงเหลือสะสมอยู่บนร่างของจี้หนิง เช่นเดียวกัน ร่างที่ยาวเหยียดกว่า 10 กิโลเมตรของราชัน วานมังกรปิดบังท้องฟ้าเบื้องบน จนอับแสง ดวงตามฮือมาที่ส่องประกายสีเขียว จ้องมองลงมาอย่างดุร้าย น้ำเสียงที่เปล่งออกจากร่าง แม้ไม่ได้ตวาด ก็ยังดังสะท้านดุจฟ้าร้อง เจ้าพวกมนุษย์จงเตรียมตายซะ จี้หนิงแหงนหน้ามองมันอย่างไม่เกรงกลัว พลังอันดุดันลุกไหม้ช่วงอยู่ในส่วนลึกของดวงตาอันสุกใสทั้งคู่ เขาแค่นเสียงอย่างเย็นชาแล้ว ซัดคลื่นพลังของเคล็ดวิชาสถานวิญญาณออกไป โดยมีเป้าหมายอยู่ที่ร่างขนาดยักษ์บนท้องฟ้า ถึงแม้ราชันวานมังกรจะเตรียมตัวตั้งรับอยู่ก่อน หากจิตวิญญาณของมันยังคงสั่นสะท้านอย่างไม่อาจระงับ ร่างขนาดมหึมาร่วงหล่นลงวูบหนึ่งก่อนที่จะเริ่มลอยกลับขึ้นไปอีกครั้ง จี้หนิงอดไม่ได้ที่จะต้องส่งเสียงอุทานด้วยความประหลาดใจ มันรวบรวมสติกลับคืนมาได้รวดเร็วนัก เขาทดลองส่งคลื่นพลังโจมตีออกไปอีกครั้ง หากทว่าดวงตาสีเขียวปัดของราชัน วานมังกรยังคงรักษาประกายป่าเถื่อนอำมหิตอันเข้มข้นเอาไว้ ไม่ได้สูญเสียสติรับรู้ไปแม้แต่น้อย เคล็ดวิชาพลังจิตที่ร้ายกาจนัก กลับสามารถเทียบได้กับพลังของนักพรตแห่งจักรวาลแรกกำเนิด แต่เพียงแค่นี้ยังทำอะไรสัตว์เทพอสูรที่ฝึกปรือมายาวนาน เช่นข้าไม่ได้หรอก หลายหมื่นปีที่ผ่านมาจิตแห่งเต่าของข้าผ่านการทดสอบจากสถานการณ์อันเลวร้ายนับครั้งไม่ถ้วน จนมั่นคงแข็งแกร่งถึงขีดสุด ไม่ว่าพลังจิตของเจ้าจะเข้มแข็งถึงเพียงไหนก็ไม่อาจสะกดข่มจิตวิญญาณของข้าลงได้อย่างแน่นอน ซึ่งความจริงเรื่องนี้ก็ไม่ได้อยู่นอกเหนือความคาดคิดของจี้หนิงแต่อย่างใด นับตั้งแต่ได้ยินว่ามันเคยประมือกับนักพรตแห่งจักรวาลแรกกำเนิดมาก่อน เขาก็คาดเดาไว้อยู่แล้วว่าศัตรูต้องมีขีดความสามารถในการป้องกันการโจมตีจากเทพสำนึก และราชันวานมังกรก็ไม่ใช่บุคคลแรกที่จี้หนิงพบว่าสามารถกระทำได้ ศิษย์พี่เงาโลหิตผู้เป็นองครักษ์มังกรวรุณระดับสองกรงเล็บก็มีขีดความสามารถในระดับนี้เช่นกัน เงาโลหิตเลือกฝึกปรือวิชากายาเทพอสูร ร่างเงาโลหิตคงนิรันดร์ที่ต้องอาศัยความอดทนต่ออาการเจ็บปวดทรมานนานับประการในการก้าวรุดหน้า จิตวิญญาณของมันจึงมั่นคงแข็งแกร่งจนสามารถรับการโจมตีจากพลังแห่งจิตได้โดยไม่หวั่นเกรง นอกจากนี้ยังมีต่งอี้แห่งภูเขามังกรหิมะที่เขาต่อสู้ด้วยก่อนหน้านี้ แม้มันจะไม่ถึงกับสามารถต้านทานการรุกรานทางจิตวิญญาณได้อย่างสิ้นเชิง แต่ยังประคองรักษาสติบางส่วนเอาไว้จนดิ้นรนเอาชีวิตรอดไปได้ในที่สุด เหล่านี้ล้วนเป็นตัวอย่างชัดเจนว่าต่อให้ระดับการฝึกปรือจะสูงส่งกว่าศัตรูครึ่งหรือหนึ่งขั้นก็ใช่ว่าจะสามารถประมาทคู่ต่อสู้ หากเผชิญหน้ากับคู่มือที่เป็นยอดอัจฉริยะหรือฝึกปรือวิชาในแนวทางที่สะกดพลังของตนไว้ พวกมันก็อาจสามารถต่อต้านรับมือจนถึงกับฉวยโอกาสพลิกกลับเป็นฝ่ายชนะได้ ต่อให้เจ้าสามารถต้านทานพลังแห่งเทพสำนึกได้ ก็อย่าเพิ่งหลงลำพองไป จี้หนิงตวาดเสียงกราดเกรี้ยว รับกระบี่กระบี่วิเศษ700กว่าเล่มเปล่งแสงเรืองรองขึ้นอีกครั้ง กระบี่อันสุกใสบริสุทธิ์ดุจหยกขาวก่อตัวขึ้นแล้วทะลวงขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างยากลำบากราวกับถูกขวางกั้นพันธนาการเอาไว้ทว่าแม้ภาพที่เห็นจะก่อให้เกิดความรู้สึกเช่นนั้น หากความเป็นจริงก็คือกระบี่นี้เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วจนไม่อาจอธิบายได้ด้วยกฎเกณฑ์ทางธรรมชาติ เพลงกระบี่สามเชี่ยกระบวนท่าที่สองกลุ่มพงหนามราชันวานมังกรที่กลางหาวพ่นลมหายใจออกมาอย่างรุนแรงหนวดมังกรทั้งคู่แทงสวนเข้าใส่กระบี่แห่งแสงที่พุ่งเข้าหา กระบี่หยกขาวเคลื่อนไหววิบวับดังเงาพรายกลับพลิกตลบเป็นวงโค้งอันงดงามไร้ที่ติหลบเลี่ยงหนวดยาวทั้งสองข้าง แล้วฟาดฟันเข้าใส่ส่วนหัวของราชันวานมังกรอีกครั้งเป็นกระบี่ที่รวดเร็วน่ากลัวยิ่งนัก ราชันวานมังกรแอบชื่นชมกระบวนท่าของศัตรูตัวฉกาจอยู่ในใจหนวดมังกรของมันนับเป็นของวิเศษประจำกายที่สามารถใช้ปกป้องรัดพันการโจมตีทุกรูปแบบหากยังมิอาจทำอย่างไรกับท่ากระบี่ของจี้หนิง มันพลันเปล่งเสียงคำรามดังสนั่นหวั่นไหว น้ำแข็งโลกันอันทรงพลังพวยพุ่งออกจากรูจมูกมหึมาเข้าต้านทานพลังกระบี่หากกระบี่วิเศษคล้ายมีญาณรับรู้กลับเคลื่อนที่ตีวงโค้งอันสมบูรณ์แบบอีกครั้ง อาศัยความได้เปรียบจากขนาดที่เล็กกว่าหลบเลี่ยงจากอานุภาพของน้ำแข็งโลกันปักเข้าใส่ศีรษะอันใหญ่โตของสัตว์อสูรด้วยอย่างรวดเร็วจนมันไม่ทันขยับหลบเลี่ยง อานุภาพของกระบี่แห่งแสงจากพยุหพันกระบี่จำลองขั้นที่ 9 ซึ่งถูกขับเคลื่อนด้วยพลังปราณในระดับหมื่นดาราร่วมสำแดงขั้นต้นและใช้ออกด้วยกระบวนท่าที่ร้ายกาจที่สุดของจี้หนิงนั้นรุนแรงจนน่าเหลือเชื่อ มันเจาะทะลุผ่านชั้นผิวหนังและกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งไม่ต่างจากสมบัติวิเศษของราชันวานมังกรลงไปชั้นแล้วชั้นเล่าหากทว่าร่างของเป้าหมายนั้นใหญ่โตยิ่งนัก หลังจากที่ทะลวงผ่านไปได้ประมาณ 30 เมตรกระบี่แห่งแสงก็สูญสิ้นพลังสลายหายไปไร้เหตุผลสิ้นดีจี้หนิงอุทานด้วยความตระหนกพลังป้องกันในร่างของมันกลับแน่นหนาถึงเพียงนี้ ควรทราบว่าร่างของราชันวานมังกรนั้นใหญ่โตมโหฬารกว่า 10 กิโลเมตรเพียงส่วนศีรษะก็มีความยาวหลายร้อยเมตรการเจาะทะลวงเพียง 30 เมตรเมื่อครู่ย่อมไม่อาจสร้างความเสียหายอันใดให้กับมันพวกมนุษย์ไร้ค่า ตอนนี้เจ้าคงรู้แล้วว่าต่อให้ข้าอยู่นิ่งเฉยรอรับกระบวนท่าพลังกระบี่ที่เจ้าภาคภูมิใจนักก็ทำได้เพียงสะกิดผิวหนังของข้าให้เกิดบาดแผลเล็กน้อยเท่านั้น ในที่สุดจี้หนิงค่อยรับรู้ถึงพลังอันแท้จริงของสัตว์เทพอสูรระดับหมื่นดาราร่วมสำแดงที่ครอบครองวิชาเทพเพียงร่างกายอันแข็งแกร่งใหญ่โตของมันก็สร้างความปวดหัวให้กับเขาแล้ว ไม่น่าแปลกใจที่มันจะเอาตัวรอดมาได้แม้เคยเผชิญหน้ากับนักพรตแห่งจักรวาลแรกกำเนิดมาก่อนเพียงสะกิดให้เกิดบาดแผลเล็กน้อยเท่านั้นเองเหรอ รอยยิ้มอันเชื่อมั่นหายไปจากใบหน้าของมู่จื่อซัวศิษย์พี่จี้หนิง เมื่อทั้งเคล็ดวิชาสถานวิญญาณและพลังกระบี่ของท่านล้วนไม่อาจทำอะไรกับมันได้การจะจัดการกับสัตว์อสูรตนนี้คงเป็นเรื่องตึงมือยิ่งเจ้าเด็กตระกูลจี้หากสู้ไม่ได้ก็รีบหาทางหลบหนีสิ ยิ่งปล่อยเวลาให้ผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ยิ่งไม่เกิดผลดีกับพวกเรานะ อสรพิษฟ้าครามก็รีบส่งกระแสจิตให้กับจี้หนิงอย่างแตกตื่นพวกเราสมควรล่าถอยกันก่อนไหม มู่จื่อซัวลอบส่งเสียงทางพลังปราณมาปรึกษาเขาเช่นกัน จี้หนิงส่งสายตาอันเชื่อมั่นตอบกลับไปยังทั้งสองก่อนจะประกาศด้วยน้ำเสียงที่ยังคงสุขุมเยือกเย็นราชันวานมังกรเมื่อเป็นเช่นนั้นข้าก็จะเลิกเล่นกับเจ้าสักทีเล่นงั้นเหรอ ดวงตาใหญ่โตสีเขียวปัดจ้องมองลงมายังจุดเล็กๆ3จุดบนพื้นดินช่างขี้โม้ซะจริงหากเจ้ายังมีท่าไม้ตายอันใดก็จงรีบใช้ออกมาไม่เช่นนั้นเจ้าจะไม่มีโอกาสได้ใช้อีกตลอดไป กบก้นบ่อที่ไม่รู้จักท้องฟ้ากว้าง เป็นเจ้าต่างหากที่กล่าวอย่างเคืองโขนักกระบี่อุดรทมิฬสองเล่มปรากฏขึ้นในมือของจี้หนิงเฮ้อ ราชันวานมังกรแค่นเสียงเยาะหยันทันทีที่เห็นกระบี่ในมือของเขาโง่เขลายิ่งนัก กลับคิดจะใช้การต่อสู้ประชิดตัวกับข้าเนี่ยนะ ฮ่าฮ่าข้ายอมรับว่าเจ้ามีฝีมือพอตัวหากเจ้าเพียงต่อสู้และหลบหลีกจากระยะไกลข้าอาจไม่มีความมั่นใจว่าจะจับตัวเจ้าได้แต่เมื่อเจ้าคิดจะเสนอตัวเข้ามาเองก็เตรียมตัวรอรับความตายได้เลย ด้วยร่างกายอันใหญ่โตมโหฬารตามชาติกำเนิดและการเป็นผู้ฝึกฝนกายาเทพอสูรราชันวานมังกรย่อมมั่นใจในความสามารถด้านการต่อสู้ระยะประชิดของตนเป็นอย่างยิ่งเจ้าเด็กตระกูลจี้เจ้าลืมไปแล้วเหรอ ว่าที่เจ้ากำลังเผชิญหน้าคือสัตว์เทพอสูรวานมังกรผู้ฝึกปรือกายาเทพอสูรและวิชาเทพ ชิงชิงในร่างของสตรีชุดสีฟ้าครามรีบกล่าวห้ามด้วยความตื่นตระหนกตกใจ หากทว่าร่างของจี้หนิงได้กลับกลายเป็นประกายแสงที่พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าไปแล้ว ดวงตาของเขาในขณะนี้ทอประกายเย็นเยียบ ร่างที่กุมกระชับกระบี่อุดรทมิฬเปล่งประกายแสงสีแดงชาติและขยายขนาดขึ้นอีกนับสิบเท่า เทพวิชาจำแลงลักษวรรค์เหรอ ที่แท้เจ้าก็ฝึกปรือกายาเทพอสูร ชิงชิงอุทานอย่างแตกตื่น ก่อนจะรีบหันไปสอบถามมู่จื่อซัวที่ด้านข้าง ซึ่งยังคงมีสีหน้าเป็นกังวล เจ้าเด็กตระกูลจี้จะมีโอกาสชนะได้จริงๆใช่ไหม ข้าเองก็ไม่รู้ มู่จื่อซัวกล่าวตอบโดยที่ดวงตายังคงจ้องมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ข้ารู้เพียงว่าก่อนหน้าที่จะเข้าสู่สำนักเซียนขาวดำ ศิษย์พี่จี้หนิง สร้างชื่อจนเลื่องลือด้วยฝีมือการต่อสู้ระยะประชิด แต่ข้าก็ยังไม่เคยได้เห็นกับตาตัวเอง อสรพิษฟ้าครามฉิงฉิงไม่ทราบจะเอ่ยคำถามใดอีก เธอได้แต่แหงนหน้าจ้องมองการต่อสู้บนท้องฟ้า แบบตาไม่กระพริบ ทันทีที่ร่างซึ่งขยายขึ้นด้วยเทพวิชาจำแลงลักษวรรค์ของจี้หนิง เข้าสู่ระยะโจมตี หนวดทั้งสองเส้นของราชันวานมังกร ก็ม้วนตวัดเข้าหาหมายจะรัดพันเอาไว้ พร้อมกันนั้น อุณหภูมิของห้วงอากาศรอบด้านก็ลดลงจนแข็งตัวอย่างเฉียบพลันเนื่องจากอานุภาพของน้ำแข็งโลกันที่ถูกพ่นออกมา ถึงแม้กระบี่แห่งแสงของเขาจะเคยเลี่ยงหลบการโจมตีทั้งสองนี้ไปได้อย่างง่ายดาย แต่เรือนร่างเลือดเนื้อที่อาศัยเพียงท่าร่างปีกวายุยังมิอาจทำเช่นนั้น และเมื่อไม่อาจหลบได้ก็มีแต่ต้องปะทะอย่างสุดกำลัง กระบี่อุดรทมิฬในมือของจี้หนิงพลัน ถูกใช้ออกด้วยกระบวนท่าที่สองของเพลงกระบี่สามเชียนามกลุ่มพงหนาม กระบี่วิเศษตัดผ่าน้ำแข็งโลกัน และปัดป้องหนวดมังกรทั้งสองเส้นจนบิดเบือนไปไกล หากทว่าระดับความเร็วในการพุ่งทะยานของเขาก็ลดลงไปมาก ตายซะ ร่างขนาดใหญ่ของราชันวานมังกรพลันบิดพลิกห่างมหึมา ที่สามารถบดฟ้าบางพสุธาฟาดหวดเข้าใส่ร่างของจี้หนิงราวแส้ของมหายักษ์ แต่จี้หนิงกลับฉวยโอกาสใช้ท่าร่างปีกวายุ พลิกกายกลางอากาศ เทพวิชาที่ช่วยให้เขาเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวดุจสายลม เมื่อถูกหนุนส่งด้วยพลังของเทพวิชาจำแลง ลักสวรรค์ก็ยิ่งเพิ่มพูนระดับความเร็วให้สูงขึ้นไปอีก เขาสะบัดเท้าถีบส่วนหางที่ฟาดเข้าใส่พลางหยิบยืมแรงดีด พุ่งร่างเข้าหาศีรษะมังกรราวสายฟ้าฟาด หากราชันวานมังกรยังคงใจเย็น ไม่ลนลานการถูกศัตรูไต่ขึ้นมาตามร่างกายที่ใหญ่โตขนาด 10 กิโลเมตร เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจนแทบเป็นเรื่องปกติ มันมีวิธีการสารพัดที่จะสวนกลับการโจมตีในลักษณะนี้ อย่าว่าแต่คู่มือส่วนใหญ่ล้วนไม่สามารถเจาะทะลวงชั้นผิวหนังอันหนาแน่นแข็งแกร่งของมันเข้าไปได้ จงมอบชีวิตมาซะ ชั่วพริบตาที่บุกเข้าถึงส่วนหัวของสัตว์อสูร จี้หนิง พลัน ส่งเสียงกู่ร้องดุจมังกรคำราม เลือดในกายของเขาถูกกระตุ้นจนเดือดพล่าน รัศมีแห่งพลังอันแข็งแกร่ง แตกระเบิดออก พร้อมกับแววตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความกระหายในการต่อสู้ ตั้งแต่ตอนที่เขานั้นยังอ่อนแอไร้ทางสู้ใช้มันเพื่อสังหารปรมาจารย์สู้หลี นับเป็นเวลาเนิ่นนานมากแล้วที่ไม่มีคู่มือคนใดที่คู่ควรให้เขาต้องเอาจริงอย่างสุดกำลังเช่นนี้ เวลาผ่านมาถึง3 ปีในที่สุด1 ใน 10วิชาเทพที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดนับตั้งแต่ผานกู่ตัดสวรรค์แยกพิภพก็ปรากฏขึ้นบนโลกอีกครั้ง หัดปลิดดาว เป็นไปไม่ได้ ราชัน วานมังกรเองก็สามารถรู้สึกได้เช่นกันว่า รัศมีแห่งพลังที่เปล่งออกจากร่างของหนอนแมลงตัวจ้อย ตรงหน้า พลันพุ่งสูงขึ้นจนสัญชาตญาณของมันสัมผัสได้ถึงภัยอันตรายในระดับที่ไม่ต่างไปจากเมื่อครั้งเผชิญหน้ากับนักพรตแห่งจักรวาลแรกกำเนิด ชั้นน้ำแข็งโลกันจำนวนมากมาย มหาศาล ถูกขับออกมาปกคลุมร่างของมันเอาไว้ด้วยเป้าหมายที่จะใช้ป้องกันและแช่แข็งจี้หนิงให้ตายไปในคราเดียว กระบี่คู่ซึ่งถูกกวัดแกว่งด้วยสองมือของจี้หนิง คล้ายการได้รับพรจากฟ้าให้ครอบครองอานุภาพที่ไร้ผู้ต่อต้าน ชั้นน้ำแข็งโลกัน เมื่อเผชิญกับคมกระบี่ก็ไม่ต่างอะไรกับท่อนไม้ที่ผุเปื่อย เช่นเดียวกับผิวหนังอันแข็งแกร่งดุจสมบัติวิเศษของราชัน วานมังกรที่ถูกเจาะทะลวงเป็นรูอย่างง่ายดาย